ครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์พาท่านมาอยู่ที่เมืองมัลลิกานะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านย้อนยุคไปในสมัยรัตนโกสินทร์ศกที่124หรือปีพ.ศ. 2448 พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ครับไหนๆเราก็จะพาท่านย้อนเวลาไปในยุคปี 2448 หรือว่ารศ. 124 แล้วเราก็ต้องทำตัวให้กลมกลืนกับยุคสมัยเขาหน่อยครับที่นี่มีเสื้อผ้าเอาไว้ให้เราเลือกเปลี่ยนจะได้ย้อนเวลาไปอย่างไม่เคอะเขินพร้อมแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้ากันครับ นานาท่านครับตอนนี้พร้อมเรียบร้อยครับเสื้อผ้าแบบนี้จะพาท่านย้อนอดีตกันแล้วตอนนี้คำพูดคำจาก็ต้องเปลี่ยนไปเชิญท่านตามกระผมมาเลยขอรับ สวัสดีขอรับทุกท่านสวัสดีขอรับคุณจ๋าตอนนี้อยู่ข้างๆผมก็คือคุณจ๋านะครับซึ่งจะเป็นผู้ที่พาพวกเราไกด์บี๋พาทัวร์ย้อนเวลาไปในปี รศ. 124 หรือว่าพุทธศักราช
ใช่เจ้า
2448 เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในปีนั้นก็คือเป็นปีที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านโปรดให้มีการเลิกทาสเดี๋ยววันนี้เราจะย้อนเวลาไปในช่วงนั้นกัน
ใช่เจ้าค่ะ <chuckles>
ขอบพระคุณมากขอรับเชิญทุกท่านตามมาเลยขอรับ ตอนนี้ผมกับคุณจ๋าก็พาพวกเรามาอยู่ในห้องเล่าเรื่องก่อนที่เราจะเข้าไปเที่ยวชมภายในเมืองมัลลิการศ. 124 ห้องนี้เป็นยังไงครับคุณจ๋า
ห้องนี้เราจะมีในส่วนของวีดีทัศน์ให้สำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมเมืองมัลลิกาได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาการก่อตั้งเมืองมัลลิกาว่าก่อตั้งอย่างไรใครเป็นผู้ออกแบบด้วยนะเจ้าคะตรงนี้และให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นถึงการแต่งกายในสมัยก่อนเพราะว่าเรามีในส่วนของ การแต่งกายต่างๆเนี่ยอยู่ในบริเวณนี้รวมถึงมีภาพที่เราขอมาจากหอจดหมายเหตุเพื่อเล่าเรื่องราวในสมัยก่อนว่าสมัยก่อนคนมีความเป็นอยู่แบบไหนอย่างไรรวมถึงทุกท่านสามารถที่จะมาสักการะเสด็จพ่อร.5ของเราเพื่อรำลึกถึงพระคุณที่ท่านได้ประกาศเลิกทาสทำให้คนไทยเป็นไทยเป็นชาติเดียวในโลกที่ไม่เสียเลือดเสียเนื้อเจ้าค่ะ
โอ้โห น่าสนใจแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีก่อนที่เราจะเข้าไปท่องเที่ยวทางด้านในขอบพระคุณมากขอรับขอบพระคุณขอรับ ขอรับ หลังจากที่เราเข้ามาภายในบริเวณของเมืองมัลลิกานี้แล้วในนี้จะเหมือนเป็นอีกหนึ่งโลกย้อนอดีตเพราะฉะนั้นเงินทองที่เราใช้ด้านนอกเนี่ยไม่สามารถใช้ในนี้ได้
ใช่เจ้าค่ะ แต่เราจะมีจุดในส่วนของการแลกจากเงินธรรมดา หรือว่าเงินในปัจจุบันเนี่ยสตังค์ เป็นสตังค์รู ซึ่งจะใช้จับจ่ายใช้สอยภายในเมืองมัลลิกา มีอัตราแลกเปลี่ยนเดี๋ยวยังไงพาไปดูที่แบงก์สยามกัมมาจลเจ้าค่ะ
จะพาท่านไปที่แบงก์สยามกัมมาจลกันไปแลกเงินกันครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ในแบงก์สยามกัมมาจลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือสยามคอมเมอร์เชียลเนี่ยแหละก็คือธนาคารไทยพาณิชย์
อ่า ใช่เจ้าค่ะ
นะครับก็เป็นยุคเริ่มแรกในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ซึ่งพระองค์ท่านโปรดให้จัดตั้งขึ้นตอนนี้เราต้องทำยังไงต่อครับคุณจ๋าจะย้อนเวลาทั้งทีเนี่ย
อ่า เราต้องมาดูในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนของที่นี่ก่อน สตังรูเนี่ยเราจะมีเหรียญหลายแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น1สตังค์2สตังค์5สตังค์หรือ10สตังค์จะต่างกันที่ขนาด ซึ่ง1สตังค์ตรงเนี้ยเราจะเทียบเท่ากับเงินในปัจจุบันคือ5บาท
5 บาทได้1สตางค์
ใช่เจ้าค่ะ เวลาเราเดินจับจ่ายใช้สอยด้านในเนี่ยแม่ค้าพ่อค้าก็จะบอกว่าอันนี้3สตังค์5สตังค์คุณลูกค้าก็ต้องเอา5คูณเข้าไปซึ่ง3สตังค์คูณ5ก็เป็น15บาท
อ๋อต้องมีการคิดเลขกันเล็กน้อย
ใช่เจ้าค่ะบริหารสมองกันนิดนึง
งั้นเดี๋ยวผมลองแลกเลยดีกว่าจะรบกวนสัก200
ได้เจ้า
บาท
อ่ะ
ขอบพระคุณครับ ได้มาแล้ว200 บาทนี่ก็คือเป็นพวงเล็กๆแบบนี้นะฮะนี่ฮะ พวงละ100 บาท200 บาทก็ได้2พวงน่ารักมากๆเลยครับไปเดี๋ยวจะเริ่มไป
อ่ะตังทอนเจ้าค่ะ
จับจ่ายใช้สอยกันละขอบคุณครับ ครับแล้วตอนนี้พวกเราก็อยู่ในย่านการค้าย่านนี้ชื่อว่าย่าน
อันนี้ย่านแพร่งเจ้าค่ะ
แพร่งซึ่งจะมีย่านแพร่งย่าน
เยาวราชแล้วก็ย่านบางรัก
เยาวราช ย่านบางรักซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ยุคสมัยนั้น มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะครับ
ใช่
คนที่อยู่ในย่านการค้าเนี่ยก็จะเป็นคนซึ่งแต่ก่อนอาจจะเป็นทาสในเรือนเบี้ย
ใช่
แล้วพอหลังจากที่เลิกทาสแล้วเนี่ยก็ออกมาประกอบสัมมาอาชีพ ดูแลตัวเองและครอบครัว ก็มาเริ่มค้าขายดำรงชีวิตต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราเห็น อันนี้เขาเรียกขนมอะไรฮะ
ขนมเบื้องเจ้าค่ะ
ขนมเบื้องนะฮะ
แต่สมัยเนี้ยเขาจะใช้เป็นครีมแบบที่เป็นฟูๆขาวๆแต่เมื่อก่อนเนี้ยเราไม่ได้ใช้
อ่า อ่า ครับ นี่ก็จะมี
อันนี้จะเป็นแบบโบราณดั้งเดิมจริงๆ
ครับ
สังเกตว่าที่เนี่ยเราจะใช้เตาถ่านเตาฟืนในการทำอาหารและขนมทุกสิ่งอย่างเลย
อ่าฮะ ราคาเท่าไหร่ขอรับ
ชิ้นละ3 สตางค์เจ้าค่ะ มีไส้หวานกับไส้เค็มเจ้าค่ะ
ไส้หวานกับไส้เค็มเอาอย่างละชิ้นแล้วกัน
ได้เจ้าค่ะ ที่เนี่ยเราจะใช้ใบตอง ในการใส่
อืม
เราจะไม่มีถุงพลาสติกเลย
อืมทุกอย่างนี้เป็นเรียกว่า ยุคนั้นจริงๆถุงพลาสติกตอนนั้นก็ยังไม่มีเพราะฉะนั้นต้องใช้ใบตอง
ใช่เจ้า ไม่มี ใบตองแล้วก็ถุงกระดาษ
ถุงกระดาษ แหม
เนี่ยถ้าเราประสบปัญหาว่า ไม่รู้ว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญไหนยื่นให้แม่ค้าได้เลยเขาก็จะเลือก
อืมโอเคขอบพระคุณขอรับ ครับเพื่อนๆ หลังจากที่ขึ้นบันไดมา 99 ขั้นครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่จุดที่สูงที่สุดบนหอชมเมืองของเมืองมัลลิกาแห่งนี้ครับ ด้านหลังผมนี่คือเรือนไทยขนาดใหญ่ เป็นเรือนหมู่ ถือว่าเป็นเรือนหมู่ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยครับ แล้วก็ยังมีวิวสวยๆให้ดูรายรอบอีกมากมายเลย แหม ขึ้นมานี่สุดยอดจริงๆครับ ครับหลังจากที่เดินเมื่อกี้จากย่านแพร่งนะครับผ่านย่านบางรัก แล้วตอนนี้ก็มาถึงเยาวราชแล้วครับ ผมมีเจ้าถิ่นมาคอยดูแล ก็คือน้องเบรน สวัสดีขอรับ
สวัสดีครับ
น้องเบรน ย่านนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ย่านนี้เป็นย่านของคนจีนนะครับเป็นชื่อย่านเยาวราชขอรับด้านหลังจะเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมขอรับเป็น ศาลที่ชาวจีนที่อพยพมานะครับจะนับถือมากนะครับ
อ๋อ ซึ่งเราสามารถเข้าไปสักการะได้จริง ๆ ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห น่าสนใจทุกๆย่านเลย ขอบพระคุณขอรับน้องเบรนครับ ขอรับคุณจ๋าตอนนี้มาอยู่ที่หน้าร้านที่เขียนว่าเฉินกงเนี่ยเห็นข้างในเขาโม่แป้งกันอยู่ทำไมเขาโม่แป้งฮะ
ที่นี่เราจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือเราจะใช้แป้งที่เราโม่เองทำเอง ใช่เพราะว่าเนื้อขนมเนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกคนได้ลิ้มลองรสชาติที่เป็นโบราณแล้วก็เห็นตั้งแต่วิธีการทำแป้งออกมาเป็นยังไงเพื่อเอาไปใช้อะไรแบบนี้เลย
เข้ามาตรงนี้คุณเรียกว่าสัมผัสของจริงในยุคนั้นเกือบทุกอย่างเลย
ใช่เจ้าค่ะแป้งที่เราทำอันนี้ก็คือแป้งข้าวเจ้า
สุดยอด อันนี้ที่กำลังทำอยู่แป้งข้าวเจ้าโอเค
ใช่ ทำขนมได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นขนมครก ขนม พวกขนมใส่ไส้อะไรต่างๆเดี๋ยวพี่บีลองไปชิมขนมน้ำดอกไม้เราก็ใช้
อ๋อ ได้เลย โอเคที่เห็นขายอยู่นี่แป้งโม่เองทั้งหมด
ใช่เจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีขอรับและตอนนี้ไกด์บี๋พาทัวร์ก็ยังอยู่ในเมืองมัลลิกาขอรับด้านหลังผมนี่ก็คือเรือนเดี่ยวครับซึ่งเป็นเรือนชาวบ้านนะครับซึ่งชาวบ้านจะอยู่อาศัยในเรือนลักษณะนี้ในช่วงยุคสมัยของรัชกาลรัชกาลที่ 5 ปีพุทธศักราช 2448 หรือว่ารศ. 124 ครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านบนว่าเขาอยู่อาศัยกันอย่างไรเชิญเลยขอรับ ขอรับและหลังจากที่เมื่อกี้เราได้ชมเรือนของชาวบ้านไปเรียบร้อยตอนนี้อยู่ด้านหลังผมนี่ก็คือเรือนของขุนนางครับระดับขุนนางข้าราชการก็จะอยู่ในเรือนลักษณะนี้ดูค่อนข้างโออาสะดวกสบายเลยทีเดียวเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมครับ ขอรับคุณจ๋าตอนนี้เราก็เที่ยวกันอยู่ภายในเมืองมัลลิกานี้มาสักพักหนึ่งแล้ว มาถึงด้านหลังทำไมที่นี่มีโรงสีด้วยครับ
ของเราเนี่ย เราจะ เปรียบเทียบตรงนี้ก็คือเหมือนครัวของเรือนคหบดีเป็นเรือน
เมื่อกี้เราขึ้นเรือนข้าบดีไปแล้วบนเรือนเนี่ยไม่มีครัว
ใช่ โรงเรียนไม่มีครัวเขาจะทำในส่วนของงานเย็บปักถักร้อยงานดอกไม้ใบตองแกะสลักต่างๆแต่ครัวเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังก็จะมีในส่วนของโรงสีข้าวโรงหุงข้าวมีครัวเตรียมแล้วก็ครัวปรุงด้วย
ครับ ซึ่งได้ข่าวว่าเราปลูกข้าวเองด้วย
เราปลูกข้าวเองที่บริเวณเรือนเดี่ยว นะคะตรงนั้นแล้วก็เอามาใช้ที่นี่เราจะมีข้าวเปลือกแล้วก็เริ่มทำตั้งแต่กรรมวิธีการสีการตำการฝัดซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมทำกิจกรรมได้ทั้งหมดเลย
อ๋อ สีข้าวเองตำข้าวฝัดข้าวแล้วเราก็เวลาเรารับทานอาหารในเมืองมัลลิกาเนี่ยก็เป็นข้าวที่เราทำตรงนี้แหละ
ใช่เจ้าค่ะเป็นข้าวตรงนี้เลยเรา
โอ้ เดี๋ยวไปดูกันน่าสนใจที่สุดเลยครับ สวัสดีขอรับ คุณลุงทำอะไร
หุงข้าวกระทะใบบัว
นานไหมเนี่ยคุณลุงกว่าจะสุกเนี่ย
ประมาณชั่วโมงครับ
เราต้องคอยคลุกเอาไว้ตลอดอย่างนี้เหรอครับ
เปล่าครับ นี่บุกโดงเดี๋ยวก็ทานได้เลย
อ๋อ ขอรับแล้วตอนนี้นะครับบีก็มาอยู่ในบริเวณโรงครัวครับโรงครัวแห่งนี้จะใช้ทุกอย่างตามวิถีของสมัยรัชกาลที่ 5 ทั้งหมดฮะด้านหลังนี่คุณลุงกำลังหุงข้าวครับเป็นหุงด้วยกระทะใบบัวแบบก้อนเส้าครับใช้ฟืนนะครับในการหุงข้าวครับทุกอย่างที่อยู่ในนี้เป็นแบบย้อนยุคหมดเลยสุดยอด ขอรับและตอนนี้กระผมก็ได้อยู่บนเรือนหมู่ซึ่งมีเรือนทั้งหมด11เรือนประกอบเป็นเรือนขนาดใหญ่1หลังนะครับเรือนนี้เป็นเรือนของแม่มะลิ ซึ่งแม่มะลิเนี่ยอยู่ทางด้านหลังผม ได้ถูกผูกเรื่องราวขึ้นมาว่าเป็นสุภาพสตรีสวยสดแต่งงานกับข้าราชการคหบดีมีฐานะก็อยู่อาศัยที่เรือนคหบดีที่ผ่านมาเมื่อสักครู่แล้วเธอก็ทำการค้าขายอยู่ที่เรือนแพ เมื่อตัวสามีของเธอเนี่ยได้รับบรรดาศักดิ์สูงขึ้น ก็เลยได้มาสร้างเรือนแห่งนี้เพื่อใช้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
ใช่เจ้าค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเรือนนี้เรายังสามารถใช้ทำอะไรได้อีกครับคุณจ๋า
โดยปกติเรือนหมู่เนี่ยเราสร้างเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยมารับประทานอาหารดินเนอร์ตอนค่ำคืน พร้อมกับชมการแสดงนาฏศิลป์ไทย ไม่ว่าจะเป็นโขนยกรบนะเจ้าคะหรือว่าการแสดงอื่นๆ รวมถึงท่านใดที่มี plan อยากจะแต่งงานก็สามารถมาแต่งงานที่นี่ได้แบบไทยโบราณเลย
โอ้มาแต่งงานที่นี่ได้ด้วยน่าสนุกจริงๆขอรับแหมมีโอกาสต้องลองนะครับผม ขอรับเพื่อนๆหลังจากที่เดินเที่ยวในเมืองมัลลิกากันมาจนเหนื่อยแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เรือนฉัตรพิกุลขอรับซึ่งเป็นสถานที่จัดอาหารดูแลคณะสำหรับผู้ที่มาเที่ยวมีทั้งอาหารแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีต่างๆหลากหลายมากมายครับจุดเด่นของที่นี่อย่างที่ทราบว่าตรงนี้จะย้อนอดีตไปในยุครัชกาลที่ 5 เพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูอาหารก็จะเป็นเมนูที่หลากหลายหลายอย่างเราไม่สามารถหาทานได้แล้วครับอย่างนี้ฮะแกงระแวงครับจะคล้ายๆกับแกงเขียวหวานนะแต่ว่าไม่ใช่แกงเขียวหวานครับต้องมาลองทานดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่ายำมะกะโทครับยำมะกะโทเนี่ยเป็นชื่อตามทหารเอกของฝั่งพม่าตั้งแต่ครั้งที่เข้ามารบในสงครามเก้าทัพเธอเจออะไรระหว่างทางเธอก็หยิบมาทำอาหารหมดเลยหนึ่งในเมนูนั้นก็ออกมาเป็นยำมะกะโทนี่ครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้เลยสำหรับเมนูทรงโปรดของรัชกาลรัชกาลที่ 5 ครับก็คือนี่ฮะมัสมั่นไก่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือไข่ลูกเขยนะครับเมนูซึ่งเราคุ้นกันดีครับเอาละน่าอร่อยมากเลยทานข้าวกันครับ ครับ ตอนนี้การท่องเที่ยว เมืองมัลลิกา ร.ศ. 124 ของเราก็สำเร็จลงแล้วขอบพระคุณคุณจ๋านะครับที่พาพวกเราท่องเที่ยวอย่างครบถ้วน ก่อนจากการขออวยพรปีใหม่ไทยให้แฟนเพจทุกท่านมีความสุขขอรับแล้วก็ฝากกดติดตามแฟนเพจไกด์บี๋พาทัวร์แล้วก็ YouTube ช่องไกด์บี๋พาทัวร์จนกว่าเราจะพบกันใหม่ขอบพระคุณขอรับ